เทศบาลนครเชียงรายจัดค่ายพัฒนาเยาวชนเสริมภาวะผู้นำและการมีส่วนร่วมในชุมชน นายวันชัยจงสุธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงราย เปิดโครงการค่ายพัฒนาเยาวชน เสริมภาวะผู้นำและการมีส่วนร่วมในชุมชน เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชนรักสิ่งแวดล้อม เห็นคุณค่าของธรรมชาติ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนอย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21-22 ตุลาคม 2568 ณ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนดอยสะเก็นคีรีชัยยามะ โดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลข้าราชการ และผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเข้าร่วม และมีวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ถ่ายทอดความรู้เรื่องภาวะผู้นำและการทำงานร่วมกันในสังคม นายวันชัยจงสุธนามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายกล่าวว่า เทศบาลนครเชียงรายมุ่งพัฒนาเยาวชนให้เป็นผู้นำรุ่นใหม่ของเมืองเชียงราย ที่มีจิตอาสารักบ้านเกิดและพร้อมขับเคลื่อนชุมชนไปสู่ความยั่งยืน ทีมข่าวท้องถิ่นนิวส์รายงาน